พ่อกะรอคําตอบจากน้องแพ้ยูเพื่อนน่ะน้องแพ้ว่าให้พ่อเครื่องเดือนพ่อกะรอเครื่องเดือนเลยเด้ตเน,นต้นต่อสาเหตุที่วา่ามาคบหากันได้ดถึงจุอ่าโอเคพี่น้องกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อน เมื่อสุขสุขคนมาว่ายจะอยู่ในประเทศหรือจากประเทศก็ยินดีตอนหับเขาสจูซ่องพอไปน่อยอีกแล้วพอเพีพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้พอไปน้อยก็เดินทางมาอยู่พี่หละพี่น้องเลยเนาะบ้านกองสาแพ้พี่น้องเลยเนาะเห็นแต่ในคลิปเนาะพี่น้องเนะาะกบมาอัปเดตถามข่าวเรื่องเล่าของเราเป็นจังไดามาจังใดพี่น้องเลยเนาะไปพี่น้องไปาหาน้ำกันพี่น้องเลยทางสาวแพ้เป็นกันตอนนี้ก็ มาหอดเพื่อนหอดชานของเราแล้วพี่น้องเอ้แต่ว่าเงิยนชานเรากันนี่แหละพี่น้องเอ้พี่น้องเอฟซีน่าจะเห็นลายๆพี่น้องเนาะมาโอลิจะมาอัปเดตเป็นประจำพี่น้องอ้เพื่อนของเราเนี่ยแต่ว่าเราก็มานั่งอยู่เพื่อนป้าสันพี่น้องเอ้เนาะพี่น้องเป็นไงกับประจักษ์ทยสบายดีน้ำกันเลยพี่น้องเอ้เนาะไปอ้าวสบายดีเนาะโดยโดยสบายดีเนาะสบายดีเด้อน้องท่านนั้นเด้อ โดยกับอ่กากำลังกินข่าวบ่อ่าพี่น้องเางไขออนุญาตให้นองง้อ,นองเป็นติดไม้ก่อนพี่น้องเางไเนาะเป็นจังใดมาจังใดมือนี่ไปน่าจะใส่มือนี่นค่ะไปซื้อกับข่าวให้น้องโอ้ซื้อกับขาให้น,อนห้องเมื่อกี้นี่ปวดห้ำเนาะโดย <laughs> เป็นจังไดคือได้ยินข่าวว่ามีอันนั้นบอผู้บ่าวมาจากฝั่งไกบ่หักคำค้งบ่จังหวัดอะไรก็ มาแต่ว่าบอได้มาเหินโดยเป็นบอได้มาเหินเนาะโดยแต่ว่าเป็นแบบติดต่อหากันนะน้องๆเนาะโดยมาแล้วแบบเป็นอยู่ในสวรรค์เนี่อือหละน้องก็ได้ไปหาเพื่อนบอโดยได้ไปหาอืมโดยโดยโดยพี่น้องเนน้องเพื่อนก็ได้ไปหาอยู่อยู่ทางสวรรค์อยู่วงคัวหันบ่อ้ลงละโดย ไปรัดชีรานนั่นแหละโดยโดยโดยแต่ไหนคือว่ายิ้มอารมณ์ดีบอนี่นะเว้ยสาวเฮพิ่นกัดยิ้มอารมณ์ดีว่าใช่เป็นน้ำบรรยากาศขึ้นฟ้าขึ้นฝนนี่บ่เอออ่าได้คุยกับเพิ่นไปเฮิงมาได้ไงนะคุยกับอ่าคุยกับเพิ่นบอ เดือนเดือนปลายเดือนปลายเนอะครึ่งเ<อ>ดือนเราคุยกันได้ครึ่งเดือนโอ้แล้วตะกี้น้องกับโบได้เสื้อเนาะว่าหลายๆคนน้องก็เคยค,ค,คบยอันเคยเคยคุยเาษาไทยนะอืมเคยคุยหลายคนอยู่ยเคยคุยหลายคนแต่ว่าบบนึกบบฝันว่าคนนี้สิเป็นคนจริงอะนะเป็นจริงใจเนาะมีอ จินใจเพื่อนกะข่าวมาหาเลยโดยเพื่อนกะเฮ็ดบัตรแล้วก็อเอาเงินมาให้ไปเฮ็ดบัตรโอ้เพื่อนให้เจ้าลงไปไทยน้ำกันบ่โดยแต่ว่าเจ้าชิได้ลงอยู่บ่ได้ลงเฮ็ดบัตรแล้วโอ้โอโด ło, ูเฮ็ดบัต,ตรลงไปหาเงินหาคำอย<ม>ู่พุ่นเนาะดูเี่น้องเลยนี่เพิ่อนเอาเงินเอาคำมา,มา,หาหให,ห้บัตรทั้ทงลูกได้สะตัวมีลูกลูกกะเอาไว้น้ำ ป่าว่ายน้ำป่าเนาะโดยป่าเพิ่นว่าสิเลี้ยงถ่าเนาะโดยแต่น้องก็บ,บ่ค่อยอยู่บ้านเนาะมีแต่ลูกหยังเนาะมีแต่ไว้น้ำป่าแหละ<อ>เพราะว่าตัวเองก็มีแต่ไปหาเงินแล้วก็ะซองนมส่งขนมลูกหาเงินซื้อขนมกับนมให้ลูกนะหาเงินมาซื้อขนมให้ลูกเพิ่นเนาะโดยอืมพี่โน้องเ้ยสาวแฟเพิ่นก็บ,บ่ได้คอย,อยอยู่บ้านเอาลูกปานใด ไปหางเงินมาซื้อกระต้มขนมนมเนยให้แดกให้ลูกให้เต้าพี่น้องเลย<ด>เนื่องจากว่าก็คือหู้จักกันแหละพี่น้องอเพิ่นกับบุม๋มพูหาเนอะอโดยโดยโดวยดวยันนี้ทางเฟเพื่อนกะเห็ดวัดเห็ดเบอร์ไปแล้วเพื่อนกะสีลงไทยและหางเงินอยู่พูดแต่กะทังเพื่อนว่าเพื่อนแบบว่าจริงจังกันแล้ว,ว,ว,วพเพื่อนกะจริงจังขั้นค้นเ้าถ้าว่าเขาบ่ฮั่งเ้าเนาะ เขาคงสิบเลงทุนป่านนี้นม่เเขาคงสิบเลงทุนน่นเห็ดบัตมหาน้องขนาดนี้เนาะอ๋อดูดูดูมอนจัลงทุนเห็ดบัตรเห็ดยางมหากะแนบ้านนี้ถ้าไปหาเงินอยู่พุ่นได้แล้วเนี่ยฉีมาอ่าสั่งครอบครัวอยู่พี่บอด้วยเฮ็ดเธอเฮ็ดซานอยู่พี่บอดูว่าไปอยู่พุ่นมาเห็ดเงินเห็ดซานอยู่พี่ละอ๋อแล้วก็มาซูคอถูกต้องตามประเพณนี้ ดโดยอ่าโดยแต่กะเรื่องนั้นกะยังบอทัานว่าทันเก้าดอกกะเ<อ>บิ่งเบิ่งกันไปก่อนเบิ่งเบิ่งกันไปก่อนเนาะดโดยโดยตอนนี้ว่าง่ายๆกะยังอ่าแบบคบหาดูใจกันอยู่เนาะแ<ม>น่นพี่น้องเงงอ้ยทางเฮาฮู้แล้วว่าเพิ่งเพิ่นนี่กะจริงใจเนาะแม,กกะม,ม่นเนาะบัตรเฮ็ดเบอร์มาส่งเงินส่งคำมาให้ทางง่องาทางสาวพี่น้องเอ้ยทางสาวแพ้เพิ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะทางอันสัพแพเนี่ยอยู่จักปีแล้วสาว สาวปีโอ้พี่น้องเลยยังเอินน้องได้อยู่พี่น้องเลยเพราะว่าพอไปน้อยน,น,น,นี่ก็สาวหาอะไรได้พี่น้องเลยอเอินน้องสาวพี่น้องเลยเนะาะก็เคยเห็นแต่ว่าอุลีเป็นหายลงมาสั่นไปสาวแพร่สาวแพร่มาสาันะ่นเนาะก็เลยห้องน้ำเพป็นมาสั่นพี่น้องเลยหรือว,ว่าห้องสาวก็ได้เดี๋ว่าเป็นกนใ็ไงมาสั่นเนาะพี่น้องมาเป็นยังแล้วแต่ผู้ที่จะห้องเนาะน้องละพี่น้องเลย แต่กะอยู่พุ่นนี่เพื่อนเหตุงานอย่างไรลงเหตุงานน้ากันเหตุงานก่อสร้างเหตุงานก่อสร้างโอ้เพื่อนมาตะลุนเนบะที่บ่า,านเะยก็บอได้ขึ้นน้องพี่ดอกมาได้มือสองมือกลับแล้วเนีนมาเออพื่อนกลับวันนี้อมาวันที่สามที่สี่นี่แหละโอ้แปบลบว่ามาเยี่ยมมายามนะนะวิ่งง่ายเนาะมาลินมาเที่ยวนี่แหละมาลินมาเที่ยวมาเยี่ยมมายามแหละกะ เอาเงินเอาค่าไม้เฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์น้ำโดยอือโดยโดยโดยแปดเก้าพันนี่แหละเอามาให้กับเฮ็ดบัตเนี่ยได้แปดเก้าพันนี่แหละเนาะโดยโอ้ถือว่าหลายเถือด้พี่น้องเยเนาะอ่าหรือว่าเพิ่นกะแสดงไงเขาหู้ว่าซันซะามาเพิ่นจริงใจเนาะอือซาคืออันน้องแพรเพิ่นว่าแหละอ่าคบหลายคนเคยคุยหลายคนแต่ว่าบ่เคยจริงใจเนาะอือ บอไทยนี่น้องก็เคยเคยคุยเคยคุยหลายๆคนเนอะแต่ว่าบอเคยมีไผ่ายโอนเงินมาให้แล้วก็บอมีไผ่าสิลงทุนกับน้องขนาดนี้แบบนี่ได้โอ้ดูดูดูอ่าทางเพิ่นอายุจะปีอลไรเนาะห้าสามห้าสิบสามปีโดยโอ้ดูดูดูเพิ่นมีลูกมีเต้าอยู่บ่ลูกสี่คนผู้ชายสามผู้หญิงผู้หนึ่งโอ้ลูกสี่คนชายสามผู้หญิงผู้หนึ่งดย โอดูดูพี่น้องเลยดูพี่น้องเลยเนาะสบายดีนะมาตูนเนาะดูพี่น้องเลยสบายดีมาตูนและเอฟซีของมาตูนน้ำพี่น้องเลยพอผักซองพอแผ่นหน่อยเนี่เด้อะมาตูนเนาะดูผักน้ำเนี่ยเ้อพี่น้องเลยเปดูดูรังใจให้รอสิจันเพิ่นเนาะแม่แม่ดูสส่องว่าพอแผ่นน้อยอ่าทางโอลมกับน้องเพิ่นเรื่องอันทางผมเบาเพิ่นนี่แหละหักทางโค้งหักขามโค้งมาสั่นโดย ในจังหวะการโขงนอกบ้านอ่าคนละภาคเนี่ยกับกูเป็นกูว่าไทยเนาะเออทั้งั่านนอกจากมาโอโลงต้องกันเนาะโดยเหมือนกันไ่เสียเวลาเนาะแน่นแนโดยสบายดีแล้วแต่ก็โดยพี่น้องเลยอ่พีน้งสบายดีน้องละมาโอโลมน้อกันพี่น้องอืมช่างมาตูนพร้อมอันนี้กันโดย นิ้มเงียบมาล้ดียิ้มหวานนะประตูนนยนอกคนนะห่อยมานี่เห็นแต่นอกคนยิ้มไปเป้เลยเลยซื้อให้ให้เปล่ากระเซลสั่นแหละน้องนงเนาะซื้อว่าจไหนก็จะซื้อแพ้ซื้อแพ้บ่าปีได้หรอาปีาปีเตรมได้เจ้โดยกะ ไล่เบิ้งเกิดติดจังหวะสามนะโดยโดยวันนี้จะตีวันนี่แบบจะตีเดียวใช่ผู้เาเมื่อแล้วเมื่อแล้วบ่โดยก้อนด้วยกันไปก้อนว่าสิแค่นั้นนะบอ้ครึ่งเดือนครึ่งเดือนโดยน่าจะพูดจักนิดสั้นเนาะโดยเพราะว่าเอฟซีของบ้าอุลี่โดยอ๋อที่ว่าเป็นผู้เบาเนี่ยบ่ โดยโอ้เป็น FC ของเบาลี่เพ่นติดตามมาตลอดโดยเพื่อนติดตามนังแต่น้องเขาหอมอยู่ท้องโอเพราะว่าน้องเขาหอมบ่ซื้อดูกันนะโดยเพราะว่าผัวชิปนังแต่ท้องได้แปดเก้าเดือนแล้วผัวก็ชินไปเลยแบบนี้น้องก็อยู่คือเยวมาตลอดอยู่น้ำลุกน้ำป้าเนี่ยน้องก็คิดว่าขนาดน้องยังคอ,อมม่นบ่มีแต่กับน้าลูกกับพ่อบ่มีอีกนะ น้องเอาแต่ว่าเจังนี่เดี๋ยวทั้งง่ายสิถามสุดแต่ใช่พี่รึว่าทีมาสิไปเป็นยังไงเนาะดูปอน่าน้ำเนาะมันแท้ปุ่นแหลมเกลี่ยเอาแต่ก่อนน้องเคยเคยมีครอบมีครัวบ่ละโดยแต่ก่อนน้องเคยมีครอบมีครัวก็เมื่ออยู่พุ่นกะปูน่ากะโบมัดแบบนี้นะมีเนี่ยป้อยด้ให้แบบนี้นะโบมัดไหนก็อันที่ว่าสร้างครอบครัวกับปูนั่นไะ พนหยานางพนหยานางโอ้โดนเลยแต่ว่ายาห้างกันมาหลายปีแล้วมันบอกปะกันกันแต่ท่องในแปดเดือนเก้าเดือนโอ้ตอนนี้ลูกกะได้สิบเอ็ดเดือนเฮ้ยสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือนยังไม่ดปีใช่ไยังโอ้อาจจะยาดูบ้างโดนเลยโดนเลยยิงเอาเลยกาจะโดนไหมโดนเติบแล้วประตูเลยโย จเลูกอยู่น yes ้ำ you ป know ้าลูกอยู่้ำป้าบ่โดยน้องอยู่บ้านน้องกะไปหาเงินซื้อนมซื้อขนมให้ลูกไปหาให้เรียกังี้เสร็จแต่เมื่อยใส่ห่วยกานาพี่น้องไปบ้านกะบ่ได้บ้านห่วยเอวห่วยเอาโดยโอ้โกะปกเข่าคือปกเข่าบ่แล้เพิ่นจ้างบ่ละโดยจ้างมั่นละสี่ห้าสิบนี่แหละโอ้วันละสี่ห้าสิบ โดยโดยโดยตั้งหลายว้าวเนี่ยกล้องนี่เนาะเออเบิ่งกันทั้งน้องเแบบนี้สิอย่างไรไอ้น่องน้องไงตอกไห้เด็กคุยกันเองกันเองเนี่ยั้งหลายเนาะเพป็นให้เป็นยังไงก็มือซีเป็นยังไงไอ้กล้องนี่เนาะแต่ในมือก็ได้ไปหา้วยยเข่าห้วยน้าลูกเข่าเนี่ยเนาะโดยก็ได้เงินซื้อนมให้ลูกบ่ โดยคันบ่มีกะติดต่อหาแถวบ้านแถวบ้านนี่เขากระดำหน้าแล้วดำเด้วยอ่าคือไวัยเท่าบานเนี่ยเชื่ไวัยอยู่ด้วเฮดก้าจ<ห>ะแต่ตเ,ตเดือนห้าแล้วคนดีอี้เสียทางนี่เนาะกำนัมนาไว้กับบดีขขเขากะสักลุงเฮ็ดก<อ>้ากับเขากะน้ำพุทธเอาเนาะพี่น้องเนาะกะเขากลมาถามทางอันอกกน,น้องเพิ่นโตพี่น้องเลยเมื่อกี้นี้กะเกรื่องราว่าทางภูเบาอัน ทางไทยเพื่อนนี่แหละฮกคำโคงแล้วพี่น้องเลยเฮาจากคู่กันที่ว่าเอฟซีหลายๆคนอยากคู่นะพี่น้องเ้ยเรื่องเล่าวกเป็นมามันขึ้นได้ไรกันนาะเรื่องเล่าแมนแรกๆเลยน่ะแรกแรกปะแรกแรกอ่ะมาจากไอโอลีโดยเพราะว่าเพื่อนเป็นเอฟซีของเบาโอลีโดยแด็บาาบอร,รอนีน้มาหาทางเบาโอลีโดยเพื่อนกระเซตมาหาทางเบาโอลีว่ะ เออนี่พู้สาวลาวบอปอ่ะค่ะน,น,นี่เยวันนี้เบาอุลี่กะเลยแบยบว่าติดต่อให้เลยเบาอุลี่กะติดต่อให้ติดต่ออุลี่กะเบาอุลี่กะส่งเฟซคำขอเป็นเพื่อนมาให้น้องน้องกับเต้เป็นพเพื่อนก็เพื่อนวันนี้เพื่อนก็นเลยแซตมหาหรือว่าโทรมาหาโดยแซทมาแล้วก็ค,คุยกันไปประมาณครึ่งเดือนนะ่ะน้องเพื่อนก ทีแรกเพิ่นกระถามตัวล้องไงสิเป็นแฟนกับพ่อบ่น้องกับั้องพันตอบนะโดยเพราะอะไรแ่ใจเนาะแม่น้องกับน้องลูกน้องระบาโอ้ยพ่อลูกคออันไม่ยาเด้อว่ะเบ้างบงกันไปก้อนน่ะเดี๋ยวมาแล้วลูกจั่งใช้คำตอบมันนีนะโดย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 แล้วพอมาครึ่งเดือน ให้ให้อากาศเพื่อนมาครึ่งเดือนเพือ่อนกะตกลงมาครึ่งเดือนเพื่อนก็นทำอีกเป็นยังไงวะน้องน้องกับวามาตวงคำสัญญาโดยน้องวา <laughs> โดยตกลงว่ะโดยขอขอเพียงแค่เพราะว่าพ่อบอตีว้ว่ปปะลูกบ่ได้มีอย่างเลยแม้กระทั่งดินดอนตอนหญ้ฮือนซานบ่บมีอย่างเลยนะยน้องว่าแนวนี้เพราะว่าน้องกังกเป็นคนบ่มีอย่างวานพ่อใช่ไหม โดยเป็นคนบ่มีอย่างให้หน้าตาก้ากับบ่มีเนาะเป็นแอนตอนหย่าบ่มีอย่างเลยแม้กระทั่งพ่อแม่กันยังบ่มีอ่ะนะถ้าพ่อทรัได้พ่อกะบอกมาถ้าถ่าว่าพ่อครับเได้ะ่อเป็นยังวะก็เป็นมู่เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องหักกันไปเรื่อยๆเพื่อนกระต๊อบเพื่อนกระต๊อบน้องมาว่าเออ ตกลงเพื่อนกับวันนั่นนี่นะทำได้เนาะโดยทำได้เพื่อนมาทำได้บรรทุกอย่างโดยถ้าคำตอบมันปักดนๆนะตั้งเครื่องเดือนเพื่อเด้เพิอ uh, <c oughs> ่อนมาก็แสดงว่าเพิ่นจริงใจเลยเป็นรอคำตอบมากี่น้องโดยเพื่อนมา,มาพ่อกะรอคำตอบจากน้องแพ้ยููเพื่อนมา<อ>น้องแพ,พ้ว่าให้พ่อเครื่องเดือนพ่อกะรอเครื่องเดือนเลยได้เอต้นต่อสาเหตุ <ด>พี่ว่ามาคบหากันได้ถึงทุกวันนี้ทุกวันนี้เนาะ,<ด>ะมีเท่านี้พี่น้องเลยมีหูเพื่อยยวว่าดูวา่าในใดทางอายอยากเห็นได้เนาะ,<ก>ะนโบมีบบเคยส่งมาแต่ก่อนเพื่อนเคย่ายหูทายอย่างเนาะบอแต่ก่อนเพื่อนกอ็เคยบวชเป็นพระนะเพื่อนบวช<อ>คุกคกปีนะเพื่อนซึกปีิการนี่นโ,โดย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 ซึกปีิการนี่เพื่อนก็หาครอบหาครั่แบบนี้นะอ่ะคือว่าเพื่อนมีลูก สีคนมอดะช่หโดยสีคอนทางองนเพิ่นในยาห่างกับลูกเมียเพิ่นมอดด้วยเพิ่นก็ได้เองเด้๋เพิ่นกะทำทำเนาะว,ว่าสาวเล่ากะคยควบว่าแต่สาวสวรรค์น,นะเพิ่นกะคยโอนเงินให้เฮ็ดบาสเฮ็ดยังให้ไปไทยน้ำเลยแต่ว่าสาวสวรรค์คนคนนั้นนะ่ะเฮ็ดบัตรให้แล้วเฮ็ดแล้วแล้วแต่บม่ได้ลงหาแล้วนะวแล้วกะ เสียใจแล้วกบบโดยเสียใจหลายเลยเดี๋ยวแล้วก็ตกลงมาย่านน้องโลกน้องตัวอีกแต่น้องนําบ่ได้โลกได้ตัวเนาะเพราะว่าน้องหาคนจริงจังใจอยู่แล้วนะหาคนสังครอบสังขว้างน้องแบบนี้นะโดยแต่เพิ่นกะต้องระวัดระแวงคือเก่านั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นถือตัวนึงแล้วเนาะแม่นเพิ่นเบิดเงินนําประไดหลายเพิ่นเราสิพังนะเงินเพิ่นเราสินน้องพังขนาโดยโดยถ้าบ่จริงใจกับ่ควรที่ว่าจะมาหลอกมาตัวมาต้มกันเนาะแม่น คนเฮาหมืนกัมีเฮงงันหาอยู่หากินที่กันแบบนี้น้องบัดเได้คิดว่าจากโลกอจากตัวภัยน้องคิดว่าเออถ้าเฮาตัวเขาไปเขากระิเจ็บแบบคือคนอื่นตัวเฮาแบบนี้ต้องให้เข้าใจความรู้สึกเดียวกันพี่น้องเลยเนาะถ้าบอกหักกระบอกมันจึงบรได้เราเจ็บขนาดแล้วก็เลยเหตุบัดข้ามมาพังลาวแล้วบอเสื้อเพราะว่ามีคนคนลาวตัว โดยขับมาหอดฝั่งเราแหลกเป็นก่าได้มาเบิ่งเขอนเบิ่งซ่านอยู่บ่ยังพระท่านได้เห็นอย่างเลยนะยังพระท่านได้เห็นอย่างเลยเพราะว่ายังบ่ท่านได้แต่งได้คอกันนะยันว่าเรามาเบิ่งเขอนเบิ่งซ่านอย่างไรเราก็กลับไปนะนะยังพระท่านได้มาเลยบ่่ยังทนได้มา แล้วนี่ไปเห็นกันอยู่เห็นอยู่ด้านอยู่ด้านเป็นนัดนาเจ้าลงไปดอโอ้เพิ่นกะอยู่สองซัมืมอแล้วเพิ่นกะเมื่อโอ้เพิ่นฝักอยู่แถวนั้นเลยเนาะแถวนั่นเนี่ยนอนอันมันฟักอยู่แถ่นั้นแนละเพิ่นกะเออนโดยโดยแต่กะเพิ่นพาเจ้าไปอ่าเที่ยวไปยังใช้อยู่บ่อเด้อเพิ่นมาเพิ่นมาเพิ่นกะฮบ้พังาลดอกเพราว่าบ่เคยมาจักเทือนะอแล้วกะน้องเป็นคนพาไปยินเดเที่ยวไปเที่ยวใชนี่นะ สวายในเต๊กด้วยนี<ม>่ใช่เอ้<ม>ไปเที่ยวไปโลกไปเที่ยวหาด<ม>อะไเนาะไปซมแบบอากาศแบบนี้น,น,นะโอ้บรรยากาศแถวขามโคง้งโดยอ่า <laughs> สมเมยน้ำผ่องมาจ้ะเดี๋ยว <laughs> เราวคมเป็นมากะแน่นี่หละพี่น้องเลยเนาะที่ว่าสาวพเพรินอ่าคบกับปาไทยกับพี่น้องเลยอ่ากับกาจะขอให้อ่าเป็นพี่เก่าเนาะต้อง ยก่ขอ้มักหักกันตลอดไปพี่น้องเลยเนาะแต่บ่อยกว่าให้ตีเดือนอายุเนาะน้องละไช้ชีวะเนี่ยไหนก็ยาพอแค่เฮาอยู่น้ำกันมีความสุขกว่าจันทม์น้องบัคิดหลายๆคนว่าอ่ะคือเอาัวอายุารแท้อายุมันแค่เพียงตัวเลขว่ะพอแค่เฮาอยู่น้ำกันมีความสุขกับพ่อเรื่องเท่าเรื่องแก่บ่สํสำคัญดอกนะนอ ขอแค่อยู่แลลวก็หักแพงกันไปตลอดชีวิตแบบนี้นะมันก็คนเท้ากับมีค้ามสุกเนาะแมนบ่โดยโดยเนาะพี่น้องทางสาวเพย่คนนี้อ่าได้หักอันเบาไทยนี่จักเปร์เซ็นแล้วนี่เต็มร้อยเลยบอกเต็มร้อยเลยเต็มร้อยเลยตอนนี้พี่น้องเลยเนาะพี่น้องแต่เขาก็มาติดตามรอรุ่นขันต่อไปพี่น้องเลยเนาะว่าอ่าแนวไดเดืองเล่าเป็นแนวไดนก็ ทางสาวเพรนี่คนสิเป็นใ,นใดๆต่อไปกะมาติดตามกันว่าเพคนสิไปสั่งครอบครัวกันยุไซเนาะเพคนสิมาเพคนชีมาเฮ็ดอยู่เล่านี่แหละเป็นของทางเชียนั้นของคนกันบโบไปเฮ็ดกุนนอกมาเฮ็ดอยู่น้ำผงลูกเต่าห้องคุณพี่เนาะ<ม>โดยโดยโดย,โดยพี่น้องเคยแต่กะชีลงไปตั้งรักหาเงนินนะเข้าไม่ก่อนมาสั่งเนาะสั่งเนื้อสั่งตัวสั่งครอบสั่งครัวพี่น้องค์ตากับอัน กูเบาไทยอะไรเนาะโดยคนในบ้านแบบหลายหลายคนเนาะเขาว่าว่าเออบ่ย่านเขาเพื่อไปรลอกไปไทยบ่ะเพราะว่าขั้นท่าเขาตัวนะเขาบถึงขนาดมหาเฮาขนาดนี้ดนกะโดยโดยเนาะเพราะว่าคนเบอร์ให้เนาะคนที่เคยหลอกเคยตัวนอกจาฮู้มาแล้วเนาะเบาเคยเป็นแนวนี้เนาะแต่ว่าบ่เคยเป็นแบบนี้นะ คนในบ้านกะหลายคนเขาก็ยันน้องตัวยันยันอันบ่าวไทยตัวน้องอะนะแต่น้องแต่เขาแต่น้องเบิ้งเบึงแล้วกะบเบาตัวดอกแาะว่าบ่มีไผ่ดอกสืลงทืนขนาดนั้นนะโดยเศร้าแพเพันมันใจเต็มร้อยเลยตอนนี้พี่น้องกำลังตีเลยเลยเนาะพี่น้องเลยอันสาเพรเปนกะกำลังตีเลยเลยมันใจว่าบ่าวไทยนีมาแบบ จริงจังเนาะน้องโดยการขอให้สมหวังกับความักเนาะน้องเนอะโดยน้องพี่น้องไงยยินดีกับน้องเพื่อนน้ำเนาะพี่น้องกะบไอซัซนกับทางพ่อไปน้อยกะสีคอโตอ่าลากลับก่อนแหละพี่น้องเไยเนาะมือหน้ามือในกันชิมาเยี่ยมมายามทางอันสาวแพะใหม่เนาะอพี่น้องเไย เดี๋ยวสิเอาเงินไว้ให้ซาเพ่เป็นซื้อไว้ซื้อขนมให้ลูกกินว่าจันซะพี่นงอง,งเลยเนาะแบบน้ำใจเด็กๆน้อยนี่แหละพี่น้องคยเนาอเด็กๆน้อยนี่แหละที่ว่ามา,มาหามาเยี่ยมมาหากันแล้วกาบ่เาบมเดลนี้ของผาของต้อนมาต้อนทางอันน้องเขาหอมเนาะเดี<ม>๋ยวพี่นงองเลยกะไว้ให้น้องเป็นซื้อขนมสู่ลูกเป็น่ะพี่นงลยทางน้องเป็นนั่นแหละพี่น้องเลย เปรียวหวานไทอยากกินขนมบัดนอ้าหวานจัดโอเคน้องล่ะไม่ให้อันสื่อกับต้มขนมโดยเนาะทางไหนอ้ายกะขอให้ทางน้องทั้งสองอ่าหรือว่าฮักฟังโกงนี่กะมีความสุขเนาะให้ขอให้สมหวังในความฮักเนาะน้องล่ะเนาะกะขอบ่ให้เป็นคือแต่เมื่อก่อนโดยเนาะขอบใจทำปรารถนาเด้อวยันเป็นจริงเนาะ เขากล่าวไม่ซ้ำนี่หละพี่น้องเลยการเรกวยพอนให้น้องเพื่อนเขาก็มาถามจากตลาดเพื่อนตัวจริงนะพี่น้องเลยก็เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเลยโอเคพี่นงตั้งพอไปหน่อยกับสีคอลาฟพอไปพี่น้องเลยแล้เนาะโดยสบายดีเนาะสบายเนาะสบายดีอ่าโอเคพี่น้องเล้วพอไปหน้อยกะสีคอเดินทางกลับไปแหละพี่น้องตอนนี้กะช่วงนสี่โมงแล้วพี่น้องก้อยขำยามแรงแหละ ผนกระตกมาหาสาวแพมันน hmm? ี yes. really? okay. oh, ่ก็ได้เดินทางมาถามทางมาพี่น้องเลยเนาะกัถามทางเบาโอริเพิ่นนั่นแหละบอกทางมามือนนี่ก็ได้ก็ได้มากับอันทางเบาไซสมพานเพิร์นเนาะพี่น้องนี่แหละพี่น้องกับเฮือนซานของอันสาวแพเพิ่นกัเฮากับมาเฮือนเอาซานเพิ่นแล้วพี่น้องในตอนนี้ก็ได้กัจังใดเฮาก็ขอให้ความักเพิ่นกัสมปรารถนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฮู้อ่าถือว่าแบบว่ามัดใจทั้ง สาวแพ้เพิ่นแล้วพี่น้องเลยเพิ่นกะกำลังตีได้ว่าทางบ่าวไทยนี่กะแปลว่าจริงจังร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเลยเนาะเพิ่นกำลังตีไว้แล้วพี่น้องเลยทางสาวแพ้เพิ่นกะอ่าทางพ่อไปน้อยกัสิครตัวลากับก่อนตอนนี้กันเนาะพี่น้องพบปะกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยถ้าได้บอกผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำพุแม่พี่น้องหลายๆเนาะคอพี่น้องอ่าโอเคพี่น้องกั ถ้าว่าได้เข้ามาเบิ่งมาชมได้ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พอแป่น,น้อยได้ทำคลิปลงต่อๆไปเน่เด้อพอแด่พีนออ่น้กพอดีพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมและบวกกดขาำโฆษณาพอแป่น,น้อยเพื่อได้สร้างได้ให้อสองแฝ่น้อยเนาะพอดีพีนนออ่น้นองเนาะพอได้เจอจุนครอบครัวว่าัษาพี่น้องเอยเนาะ กะโอเคพี่น้องคลิปนี้พอไป่น้อยขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องดูดีมีแหงเบิดสขุขสุขคนสุขภาพแข็งแรงเบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว,วา่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ต้องกราบขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้อง